ครับผมคลิปนี้นะครับ เราจะมาตั้งเบรกรีโวกันนะครับผม ตั้งเบรคมือกันนะครับ เพราะว่าของผมมันเริ่มจะดึงแล้วไม่ค่อยอยู่แล้วครับ ดึงขึ้นจนสุด ดึงขึ้นสุดแล้วยังไม่อยู่นะครับ ในส่วนรุ่นของผมก็จะเป็นแบบนี้ครับทุกคนจะไม่มีที่พักแขนนะครับ จะเป็นรีโวตัวธรรมดานะครับ จริงๆผมถอดตั้งแล้วแหละ พอดีจะประกอบก็เลยนึกขึ้นได้เดี๋ยวทำคลิปให้เพื่อนๆดูไปพร้อมกันเลยครับ ของผมจะเป็นถอดแบบง่ายนะครับผม ตรงนี้ครับจะมีน็อต2ตัวนะครับ ถอดตรงนี้ออกครับผม ง่ายๆไปอย่างเร็วนะครับ แล้วก็ผมจะรูดซิปตรงนี้ออกมา โอเคครับผมแค่นี้นะครับ แล้วก็ ยกขึ้นเลยครับผม ยกขึ้นแบบนี้นะครับ ยกขึ้นนะครับ ขึ้นแบบนี้ มันจะมีเขี้ยวล็อกกับด้านหน้านะครับ อันนี้ผม แกะข้างหน้ามันด้วยนะครับ ตรงกระปุกเกียร์มันก็เลยจะ หลวมๆนิดนึง ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้รูดซิปไม่สุดเนาะ รูดออกโอเครูดซิปออกแล้วก็ออกง่ายนะครับ แค่นี้ครับ เราจะมองเห็นนะครับนี่ ตัวนี้จะเป็นสายเบรคมือนะครับ เพื่อนๆก็สามารถขัน คลายน็อตตัวนี้ออก มันมี2ตัวครับ คลายตัวนี้ออกนะครับ คลายออกแล้วก็หมุนตัวนี้เข้าไปนะครับเพื่อนๆ หมุนตัวด้านล่างเข้าไปครับ ก็จะทำให้มันตึงนะครับ อันนี้ผมตั้งแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ 1 2 3แค่นี้ครับกำลังดีครับ3กึก 1 2 3 4ก็ได้ครับ แค่นี้ ตอนแรกของผมเป็น10เลยครับ <laughs> ไม่ค่อยอยู่ ดึงแล้วยังไหลอยู่ครับอันนี้3นะครับ 1 2 3อันนี้ก็อยู่แล้วนี่ ตึงมือแล้ว พอประกอบก็ ล็อกน็อตให้ ดีครับ ล็อกน็อตให้แน่นนะครับ แล้วก็ประกอบกับคืนเหมือนเดิมครับทุกคน ลองประกอบให้ดู ดึงขึ้นเลย สวมเข้าไปนะ พยายามเอาคมเข้าด้านในนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะ แต่ว่า ทุกวันนี้รีโวเขาทำมามีที่พักแขนให้หมดแล้วมั้งรุ่นธรรมดา Z Edition อะไรพวกนี้มีหมดแล้ว ของผมมันเป็นรุ่นแรกๆครับ ปี 2018 ครับ A3 ครับ A3 แต่หน้า A1 ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค หลังจากนั้นก็ยึดน็อตเหมือนเดิม นะครับ ไม่ยากครับผม ปืดใช้สว่านแล้วครับเร็วดี ผมก็รูดซิปให้เรียบร้อยครับผม เพียงเท่านี้ครับผม เรียบร้อยครับตั้งเบรคมือง่ายๆครับผมเพื่อนๆก็สามารถทำกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นการ ตั้งเบรคมือ Toyota Revo นะครับผม ดึงแค่นี้แน่นครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆครับผมประมาณนี้ครับผม พบกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ